สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีคาโป้นะครับ ว่าเราจะใช้อะไรแทนคาโป้ได้บ้างนะครับ เท่าที่ผมหาได้นะครับ ผมจะมี เป็นปากกานะครับ อันแรกเป็นปากกาก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ เป็นยางนะครับ ยางวงนะครับ อย่างน้อยต้องเป็น2เส้นขึ้นไปนะครับ เส้นเดียวมันจะเอาไม่อยู่นะครับ เริ่มแรก ให้เราคล้องเข้าไป ด้านล่างนะครับ ดูเห็นไหม เดี๋ยวใครตึกกล้องเข้ามาหน่อย ป๊าบโอ้ย คล้องเข้าไปด้านล่างนะครับ สมมติว่าอยากจะทาบไอ้ที่ช่อง2ครับ แล้วดึงให้สุดเลยนะครับ ไอ้ตอนที่เรา ทาบด้านล่าง ดึงไม้สุดเลย ดึงไม้สุด ดูเห็นนะ มันแสงมันเข้า แล้วก็คล้องกลับไป คล้องกลับไป แล้วก็ ไปมัดด้านล่าง ดึงให้สุดเหมือนกันนะครับ ถ้าว่าเราจะเคลียวแบบนี้แล้วกลับมาข้างบน มันจะไม่ถึงนะครับ เรา ก็ใช้โดยการ ม้วนไปอย่างนี้นะครับ ม้วนที่เหลือเข้าไปนะครับ ให้มันหมดนะครับ ให้มันตึงที่สุด อันแรกมันจะปลิ้งปลิ้งก่อน มันเพราะมันยังแรงดึงยังไม่เยอะ เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่ง ดูเส้นที่ว่ามันหนาๆหน่อย เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่ง เหมือนเดิมเลยครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ดึงให้สุด แล้วก็คล้อง แล้วก็กลับมา ตรงนี้ก็ให้สุดเหมือนกันด้านล่าง คล้องเข้าไป ถ้ามันยังเหลือก็ พับ แล้วก็ ใส่เข้าไป สองเส้นอยู่เลยนะครับ ไอ้ที่สำคัญนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เราให้มันใกล้กับเหล็กที่สุดนะครับ ถ้าว่าเราไปอยู่ตรงนี้ มันจะยังปลิ้งปลิ้งอยู่ แต่ถ้าเราเลื่อนมาใกล้เหล็ก เลื่อนมาใกล้เหล็ก มันก็จะหายนะครับ อาการนี้ นี่สำหรับปากกานะครับ แต่ อีกอย่างหนึ่งจะเป็น แบบไฟแช็กก็ได้นะครับสำหรับคนที่ว่า มีไฟแช็กนะครับ เดี๋ยวปากกาจะได้เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ ไฟแช็กเราไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว <laughs> ไฟแช็กเราจะจุดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ <laughs> แกะก่อนแกะ ไม่ตัดนะครับวิดีโอนี้ปล่อยยาวเลยนะครับ เราแกะก่อนแกะยากอย่างเลย โอ้ย อันนี้เสร็จไปหนึ่งปากกา อันนี้ เป็นแบบแบนๆนะครับแบนๆ สมมติว่าเป็นไฟแช็กแล้วกันนะครับไฟแช็กให้เอาไอ้ด้านจุดอยู่ข้างบนนะครับ มันจะได้ใช้งานได้นะครับเอาด้านจุดไว้ข้างบน ใส่เข้าไป เหมือนกันเลยครับ คล้องเข้าไปด้านล่างฟับ แล้วก็ดึง ให้สุด ดึงมาให้สุด อย่าดึงแรงนะครับเดี๋ยวมันขาดเอาพอว่าสุดๆตึงๆนะครับ แล้วก็คล้องกลับไป ปั๊บ ถ้ามันเหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันเหลือก็พับแล้วก็ ถ้าเป็นไฟแช็กเราเว้นไอ้ด้านบนนี้เหลือไว้นิดๆเราจะดึงกลับมาคล้องได้พอดีแต่ว่าไม่ต้องดึงกลับมาคล้องก็ได้ครับเราแค่พับตรงนี้มันก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าดึงเดี๋ยว มัน ประมาณ 80% กับการขาดนะครับมันจะขาดเอา แล้วก็ใส่เส้นที่2เข้าไปดึง ปึ๊บ ม้วนกลับไป โอ้ยเส้นที่2ตึงพอดี ตึงพอดีเข้า เอาใหม่ ตึงเกินหรือเปล่า ไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร เอาแค่สุด มันก็จะได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเราดูเหล็ก ไอตัวแฟตตัวนี้นะครับ ถ้าว่าเราเลื่อนไปอยู่แบบนี้มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับเราเลื่อนมาใกล้ๆ ช่องอื่นก็ได้นะครับเลื่อนมา สมัยก่อนผมไม่มีตังค์ซื้อคาโป้นะครับคาโป้อันนึงหลายร้อยนะครับเมื่อก่อน เหมือนกันเลย ถ้าว่ามันติดนิ้วเกินไปเราก็เลื่อนไปนิดก็ได้แต่ถ้าเป็นไฟแช็กมันจะไม่มีด้านล่างนี้มันจะไม่เกะกะเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เอาไป2อย่างนะครับ สมมุติว่าเป็นไฟแช็กนะครับ ถ้าไม่มีไฟแช็กก็ เป็น ปากกาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นดินสอมันเป็นไม้ เดี๋ยวมัน จะงอนะครับ ถ้าเป็นแบบ ปากกามันจะเป็นพลาสติกน่าจะดีกว่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองใช้ดูนะครับ มัดง่ายๆ แต่ที่สำคัญก็คือให้มันอยู่ใกล้เหล็กตัวนี้มากที่สุดนะครับ ถ้ามันเกะกะก็ขยับไปได้นิดนึงนะครับ ขยับไป ลองดูว่าจะประมาณไหนมันถึงจะ ไม่เป๊กนะครับ เราถ้ามันเป๊กเราก็เลื่อนกลับมา โอเคสำหรับคลิปนี้ดูหน้าหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย